ผมคุณชายดำนะครับ หรือในนามของหมอโยนะครับหมอโยนะครับรู้จักกันนะครับ นี่ผมอยู่ในสวนนะครับ ผสมผสานนะครับด้านเกษตรจะเห็นว่า ผมปลูกพริกนะครับนะมีพริกอยู่ แต่ว่าประเด็นหลักก็คือผมอยากให้ดูตรงตรงขวดน้ำเนี่ยนะครับ ซึ่งมันเป็นหลักการผมจะใช้หลักของเอ่อในส่วนของ กลศาสตร์นะครับ เรื่องของแรงโน้มถ่วงนะครับ เรื่องของสุญญากาศเข้ามาเกี่ยวข้องละนะครับ ซึ่งอย่างว่าผมจะวางเรียงหมดเลยนะครับ ทุกๆต้นนะครับ เห็นขวดน้ำเรียงรายเลยนะครับ ขวดน้ำเรียงรายหมดเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับมันเป็นหลักการก็คือการประหยัด การประหยัดน้ำแล้วก็การใช้ทรัพยากร อย่างมีคุณค่ามากที่สุดนะครับ ให้คุ้มนะครับ ให้คุ้มที่สุดเลยเราใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้คุ้มที่สุดครับ ซึ่งผมก็จะในบริเวณนี้ครับ ผมก็จะปลูกมีปลูก พริกมะเขือ มีเผือกมีอ้อยนะครับ นะครับมีมะนาวนะครับ มีมะนาวมีหลาย ๆ อย่างผมปลูกเอาไว้นะครับ มีกล้วยมีสับมีกล้วยมีมะละกอมีมะพร้าวนะครับ ทุก ๆ อย่างเลยฝรั่งนะครับมะม่วงนะครับ หลากหลายมากนะครับ ผมปลูกเอาไว้นะครับ เห็นไหม นะครับ ข้างนอกนะเป็น มีต้นต้นมะนาวเห็นไหมครับ มันเป็นมะนาวอยู่ นะครับนะฮะ นี่คือพริกที่ผมปลูกเอาไว้ โดยใช้น้ำน้ำตรงนี้ครับ ซึ่งมันเป็นน้ำปุ๋ย ซึ่งมันเป็นปุ๋ยที่ดีมากๆอันหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าเดี๋ยวผมอยากอยากให้ดูว่าผมเอาปุ๋ยเนี่ยเอาน้ำเนี่ยมาจากไหนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ โอเคเนี่ยครับน้ำที่ผมเอาไปใส่ในขวดเมื่อกี้นะครับ เอามาจากไหน ครับเดี๋ยวให้ดูนะผมทำยังไง ครับ นะครับ นี่คือน้ำขี้ปลานะครับจะมีปลาอยู่ที่ผมเลี้ยงเอาไว้นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะมากนะครับแต่นี้ผมไปซื้อปุ๋ยนะครับ ผมก็เอาน้ำขี้ปลาเนี่ยมาใช้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะตักออกตักออกนะครับแทนที่เอาน้ำนี้ไปทิ้งนะครับ ผมก็จะเอาไปเนี่ยครับ เอาไปรดไปใส่ในขวดแล้วก็ใช้รดต้นไม้ทีนึงนะครับ นะครับ เป็น ผมจะเลี้ยงปลาดุกเอาไว้กินนะครับ เอาไว้กินก่อนนะครับ ก็ อย่างน้อยสุดก็คือมันมีความมั่นคงทางอาหารก่อนนะครับ แล้วเมื่อเหลือกักินแล้วเนี่ยก็ค่อยขายนะครับ ค่อยขาย นะครับ น้ำ เลี้ยงปลา น้ำขี้ปลาเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์เอาไปใส่ต้นไม้นะครับ มันก็จะเป็นปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ย ชีวภาพไปในตัวนะครับ มันไม่ต้องจำเป็น มันไม่ เราไม่จำเป็นต้องไปใช้สารเคมี ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยนะครับ ครับ ครับเนี่ยคือน้ำที่ได้เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาบรรจุในขวดนี้ครับ นะฮะ จะใส่ขวด นะครับเนี่ยครับ ใส่ขวดเอาไว้นะครับ เมื่อได้น้ำแล้วนะครับ ผมก็จะมาคว่ำคว่ำลงนะครับ คว่ำลง นี้ครับคือเป็นหลักของสุญญากาศนะเป็นการใช้หลักสุญญากาศนะครับ ซึ่งจะออกเป็นแนววิทยาศาสตร์นิดหนึ่งนะครับ ก็จะนะครับแทนที่น้ำเราจะลดไปในครั้งหนึ่งอ่ะ นะครับเราใช้น้ำห้าลิตรเนี่ยลดไปแป๊บเดียวมันก็ระเหยหมดแล้วครับแต่อันนี้ผมใช้น้ำแค่เจ็ดร้อยกว่าซีซีเนี่ยมันสามารถอยู่ได้สัก สามสี่วันได้นะครับ นะฮะซึ่งมันช่วยประหยัดผมได้เยอะมากนะซึ่งมันเป็นน้ำ ที่มันเป็นน้ำทิ้งด้วยครับผมเลยเอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งที่ทำตรงนี้นะครับสิ่งที่ทำตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เห็นว่าผมมีไก่ด้วยนะครับผมเลี้ยงไก่ด้วยนะครับ สิ่งที่ทำทั้งหมดเพื่อสนองคุณแผ่นดิน นะครับ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเป็นปราชญ์ในเรื่องของเกษตร พ่อของแผ่นดินท่านเป็นเป็นปราชญ์เกษตรด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมเองก็มีหน้าที่ สนองคุณแผ่นดินคิดสิ่งใหม่ๆออกมา เพื่อจะเป็นแหล่งเรียนรู้ของเกษตรกรนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้เกษตรกรนะฮะผมมีโรงเรือนไก่อยู่นะครับ การผสมผสานในเรื่องในเรื่องของเกษตรนะครับทั้งหมดเลยผมจะมีไก่นะครับเลี้ยงไก่ไว้ไก่นะครับก็จะเป็นพนักงานให้ผมนะครับหญ้าทั้งหมดผมไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าผมจะใช้การตัดหญ้าเอาเหนื่อยนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับมีไก่ช่วยย่อยให้ผมนะครับเพราะถ้าเราทำเหล่านี้ได้นะครับความครบวงจรในเรื่องของการเกษตรแล้วเนี่ย ผมเชื่อครับว่าเกษตรกรสามารถสามารถยังชีพอยู่ได้อย่างสบายๆนะมันมีความมั่นคงทางอาหารละคนเราถ้าคนเราเนี่ยเมื่อไหร่ที่มันมีความมั่นคงทางอาหาร ชีวิตมันก็อยู่ได้อย่างปกติสุขสบายนะครับมันไม่ต้องคิดมากไม่ต้องนอนเอามือก่ายหน้าผาก ซึ่งตัวผมเองถามว่าหน้าที่การงานผมเองเนี่ย ที่รับดูแลผู้ป่วยอยู่มันก็มั่นคงอยู่แล้วนะครับมันมีรายได้ทุกวัน แต่ถามว่าทำไมผมหญิงถึงต้องมาทำงานด้านเกษตรผมมองว่าถึงจะมีเงินแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีอาหารให้ให้ให้เราซื้อเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์ครับเงินมันจะไม่มีประโยชน์เลย แต่นะครับถ้าเรามีอาหารยังไงเราก็มีความสุขครับ มันมีมามันมีความมั่นคงว่าเราได้กินแน่ๆนะครับผมมีไก่นะครับมีปลานะครับผมมั่นคงแล้วว่าผมมีไก่กับปลาเนี่ยผมมีไข่ไก่ให้กินนะครับมีผักให้ทำน้ำพริกกินนะครับนั่นคือชีวิตที่เป็นความสุขอย่างเรียบง่ายและพอเพียงนะครับนั่นคือเป็นการสนองคุณแผ่นดินนะครับต้องการให้เป็นแหล่งเรียนรู้ในอนาคต นะครับ เขาจะได้มาศึกษางานกันมาดูงานกันเกษตรกรนะครับมาดูงานกันไม่ต้องไปไกลครับผมอยู่สตูลใกล้ๆนะครับไม่ต้องไปถึงโน่นนะฮะภาคกลางไปถึงอะไรก็ตามทีไปภาคอีสานไปดูงานกันบ้าบอมากนะครับ นะครับจริงแล้วความคิด ต่างๆเนี่ย มันอยู่ที่ vision ของเราอะครับ ว่าเราจะมี vision ยังไงนะครับมีความเห็นยังไงนะครับเราใส่เข้าไปครับกระบวนการทางคลิปกระบวนการทางความคิดอาวุธทางสติปัญญาผิดถูก ทดลองกันได้ครับ ไม่จำเป็นต้องลอกเลียนนะครับไม่จำเป็นต้องไปเลียนแบบใครไม่จำเป็นต้องไปดูงานที่ไหนแล้วครับ มันอยู่ในสติปัญญาเราเองถ้าเรามีสติปัญญาในการคิดนะครับ ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ ก็ อยากทำนะครับเกษตรปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่บ้านไร่คุณชายดำอีกสักระยะหนึ่งอีกสัก สองสาม เดือนเนี่ยผมก็จะมีสินค้าเกษตรนะครับผลไม้ก็คือฝรั่งจุนะฝรั่งเนี่ยนะครับ ฝรั่งกิมจูเนี่ยก็จะวางขายละนะครับนะครับเพื่อมีวางขายอยู่นะครับอาจจะวางขายที่โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลสตูลเนี่ยก็คือวันวันจันทร์วันอังคารก็จะมีตลาดนัดแล้วซึ่งผมก็จะ ให้อาผมเอาไปขายที่โรงพยาบาลนะครับตรงนั้นนะครับก็สนับสนุนกันได้นะครับปลอดภัยไร้สารเคมีชีวิตมีความสุขครับ